รายงานสถานการณ์น้ำท่วมรุนแรงในหลายจังหวัดทางภาคเหนือของประเทศไทย ซึ่งเกิดจากอิทธิพลของพายุไต้ฝุ่นวิภา จังหวัดพะเยา เกิดน้ำป่าไหลหลากและน้ำท่วมฉับพลันในอำเภอภูซาง ส่งผลกระทบต่อกว่า เจ็ดร้อย ครัวเรือน ถนน และพื้นที่เกษตรกรรม เจ้าหน้าที่กำลังเร่งให้ความช่วยเหลือ จังหวัดน่าน พื้นที่เศรษฐกิจและสถานที่สำคัญในเมืองน่านถูกน้ำท่วมหนัก รวมถึงโรงพยาบาลน่านที่ต้องอพยพผู้ป่วย การกู้ภัยเป็นไปอย่างยากลำบาก จังหวัดเชียงราย แม่น้ำสายมีระดับวิกฤต น้ำเอ่อล้นเข้าท่วมตลาดสายลมจอย เจ้าหน้าที่เร่งเสริมแนวป้องกันน้ำท่วม และเตือนประชาชนเตรียมพร้อมอพยพ จังหวัดเชียงใหม่ ฝนตกหนักในอำเภออมก๋อย ทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำแม่ตื่นและแม่ทอมสูงขึ้น เกิดดินถล่มปิดกั้นถนนในหลายหมู่บ้าน แม่น้ำโขง ระดับน้ำในจังหวัดหนองคายและนครพนมเพิ่มสูงขึ้น ส่งผลกระทบต่อพื้นที่เกษตรกรรม และต้องอพยพปศุสัตว์ เจ้าหน้าที่ได้เร่งให้ประชาชนติดตามประกาศ และให้ความร่วมมือกับการอพยพเพื่อความปลอดภัย